และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
ตีลงเครื่องระเบิดดีไหมพี่ ตีลงเครื่องระเบิดดีไหมก็ดีครับสำหรับบางตัว แบบ perk แชร์ผมซื้อไว้พอมาเล่นตัวใหม่บางตัว perk แชร์เข้าบ้างตัวมันไม่เข้า ต้องจุติครับ ต้องจุตินะถึงจะแชร์ perk งงไหม ถ้าจุติคือมันแชร์ไปแน่นอนจุติ1แชร์ขั้น1จุติ2แชร์ขั้น2จุติ3แชร์ขั้น3ครับแบบแชร์เข้าตัวเลยอะ แล้วนี่คาไปไหนเนี่ยเจอหลุมไหมนะเจอหลุมก็รอดไปแล้วกัน อะไรสุดท้ายถ้าบิงไก่คู่เออจริงบิงไก่คู่นี่คือโห โดนหมดอะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ถ้าใส่บิงไก่คู่ไปแล้วนี่เซอร์คือตายหาหมด โดนเนตโดนเฉย บิงไก่คู่นี่คือแบบโหยัดแม่ ไอสัตว์ตายเท่านั้นแล้วไม่มีรีชาร์จด้วยโอ้โห ไอเหี้ยบิง2ดีเสร็จปุ๊บเงยหน้าขึ้นมามีอีก2ทีเหี้ยหนียังไงไอสัตว์ นะ บิงไก่คู่เมื่อก่อนนี่คือแบบโห แมวส้มมันก็โหคนมีแมวส้มเยอะแยะเลย วิญญาณหลุดออกจากร่างทันที สเต็ปไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์ จบแค่นั้น ไอ้ที่นั่นย่อยังไม่ทันได้จุกเลยล่วงแล้ว ผมยาวเดี๋ยวจะไปตัดด้วยวันเนี้ย จะตัดแล้วก็จอไปซ่อมเอาจอไปส่งเคม500นี่เฮล่ากู500พอ500พอไหม ไอ้นี่ย่อผมล่วงเลย มันเกิดขึ้นเร็วมาก ดูอะไร เก่งกว่า Nurse Nurse มันช้าติดเหนื่อย มันถ้าเกิดเจอคนเล่นเป็นมันก็โดนมันก็ยังจุกได้อยู่ครับตัวเนี้ย แต่ถ้าเกิด Nurse คือแบบ Nurse มันคมก็คือคมอ่ะก็คือคมอ่ะ Nurse มันบิงไม่พลาดก็คือแบบถ้าเกิดมันคมวันนั้นแบบไอ้คนเล่นมันคมก็คือเรียบร้อยคม อ๋ออันนี้ อันนี้ EP 1เอาเฮียนี่ก่อนไม่ชอบคนแอบ อยู่ลายนี้กัน3คนเลย สอนบิงทีกดคลิกขวาครับ บิงใช่ ไม่ว่า ให้กู สอนบิงทียังไงไปดูคลิปในช่องหน่อยครับมีทำคลิปไปแล้ว ตอนนี้มีคนด้วยเหรอ โอ้เห็นสอง โอ้โห สัตว์เอ๋ยนิดเดียว อุ้มด้วยให้แทง อุ้มด้วยให้แทงอีก ไม่มี พี่ต้องทำนะครับผมกลับมาเล่นผมอัพ perk แล้ว perk มันมาไม่ครบ ผมต้องทำยังไง อัพ perk แล้ว perk มาไม่ครบหรอ คือยังไงอะครับคือยังไงวะ มีอธิบายไหม แบบรายละเอียดเพิ่มเติม ทำไมต้องมาเจอพี่ตอนเล่น Nurse อ้าวกูจะรู้ไหมเนี่ยกูจะ <laughs> มันมีคน donate ขออ่ะ